สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Ideanews 8 ในค่ำคืนนี้ค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2556 ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพบกับเราสองคนนะคะ คุณปณทัศน์เกษโรค่ะ แล้วก็ดิฉันเขมวรรณเหมราช มาพร้อมๆ กับประเด็นข่าวที่ค่อนข้างมีความหลากหลาย
ครับ
พอสมควรนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเราค่ะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็มีฝนตกลงมาเรื่อยๆเลยนะครับทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตของเราที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยก็อาจจะต้องประสบปัญหาถนนก็อาจจะมีน้ำขังกันบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ยังบอกนะคะว่าในช่วงนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงที่จะต้องเฝ้าระวัง
ครับ
ในเรื่องราวของมรสุมที่พาดผ่านเข้ามาโดยเฉพาะภาคใต้บ้านเราก็จะได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาดูประเด็นข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงแรกของเรานะครับเริ่มต้นกันที่ข่าวดีๆข่าวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชนรวมถึงประชาชนในจังหวัดภูเก็ตของเราไปร่วมนะครับอิ่มเอมกับบทเพลงเพราะๆซึ่งก็เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์มาเล่นให้ฟังมาร้องให้ฟังกันสดๆนะครับดื่มด่ำกับบรรยากาศกันได้ที่เวทีกลางสะพานหิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ มูลนิธิหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เตรียมที่จะจัดคอนเสิร์ตบทเพลงแห่งแผ่นดินครั้งที่ 8 ซึ่งก็จะจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตวันที่ 30 ตุลาคมถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับ คุณชัชวาล ปุกหุดานะครับผู้ประสานงานโครงการอัครดุริยะศิลปินราชสดุดี 84 พรรษาได้กล่าวครับว่าในโครงการผู้ว่า ราชการจังหวัดภูเก็ตพบสื่อมวลชนครับว่างานคอนเสิร์ตบทเพลงแห่งแผ่นดินได้จัดมาแล้วเนี่ย7 ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
ล่าสุดก็คือที่จังหวัดอุดรธานีครับรวมทั้งได้จัดแสดงคอนเสิร์ตนะครับในหลายๆจังหวัดในภาคต่างๆด้วยเช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่พิษณุโลกนครราชสีมาชลบุรีสุพรรณบุรีอุดรธานีนะครับเพชรบุรีแล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับภายในงานเนี่ยนะครับก็มีการจัดนิทรรศการเรื่องราวเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพทางการดนตรีของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ประวัติเพลงพระราชนิพนธ์ทั้ง
ค่ะ
48 บทเพลงโลกด้วยแนวคิดและก็แรงบันดาลใจเพื่อให้นักไตรกีฬาทุกเพศทุกวัยได้มุ่งมั่นสู่ประสบการณ์อันท้าทายทุกสนามครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเรากลับมาติดตามประเด็นของการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่ของตำบลศรีสุนทรกันบ้างค่ะ
ครับ
แม่เขาสร้างรากฐานธุรกิจที่ดีมาให้เรา จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา และ SCB ก็เข้ามาได้จังหวะ
Slimming Plus Plus ความสวยตั้งแต่หัวจดเท้า ความสวยที่พลาดอยากบอกต่อ
ทำอะไรคอมเราเนี่ย
นัดสาวยังไง ส่งรูปให้แล้ว
เฮ้ย
อ่ะ ให้ไว
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเลือก Car for Cash Pro นะคะ ไม่ต้องโอนเล่มค่ะ
ดีเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้
ถ้าจะมีใครรู้ก็น่าจะเป็นผมแล้วล่ะครับ
ต้นเอาเงินจากไหนมาต่อห้อง
คุณว่าภายในพื้นที่แห่งนี้จะมีอะไรได้บ้าง มีเรื่องปวดหัวให้คนช่างเลือก มีแรงโต้รุ่งกับงานกองโต หรืออาจจะมีพรหมลิขิตที่บังเอิญรอคุณอยู่
อิ่มใจกับสิ่งดีๆมากมายที่นี่ ร้านสะดวกซื้อ Family Mart เติมความสดใสให้คุณทุกวัน
กลับมาติดตามประเด็นข่าวกันต่อครับ ช่วงที่ 2 ของ Ideanews 8
ค่ะ ยังคงอยู่ในบรรยากาศของความคึกคักนะคะ
ครับ
การเตรียมความพร้อมของประเพณีถือศีลกินผัก ซึ่งตามบริเวณอาร์มต่างๆ หรือว่าศาลเจ้าต่างๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็แน่นอนค่ะ ก็คึกคักอย่างที่เห็นเลย เพราะว่าก็บอกว่ามีการเตรียมจัดร้านนะคะขายของกันนะคะหรือแม้แต่กระทั่งในบริเวณพื้นที่ศาลเจ้าเอง
ครับ ครับ
ก็เริ่มที่จะมีการเตรียมอุปกรณ์นะคะอาหารพืชผักต่างๆ
ครับ
ที่จะทำอาหารเลี้ยงพี่น้องประชาชนนั่นเอง
ครับ อย่างถนนสายต่างๆ ก็จะเห็นมีการประดับธงนะครับ
ค่ะ
หรือว่าตามแยกตามวงเวียนนะครับ
ค่ะ
ก็มีการประดับประดาโคมไฟสวยงามมากๆเลยเมืองภูเก็ตของเราช่วงนี้ครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ไม่เฉพาะแค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ทุกภาคส่วนจริงๆค่ะ
ครับ
แม้แต่กระทั่งภาคเอกชนเองนะคะ ก็มีการร่วมสนับสนุนประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5-13 ตุลาคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าภาคเอกชนหลายภาคส่วนมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่าน
Portrait คู่ชิงชนะเลิศทีมนายกวุฒิพบทีมการเวิร์กช็อปนะครับก็เริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ไปเชียร์กันได้นะครับนี่เป็นบรรยากาศสาวๆเชียร์กัน
กองเชียร์ นะคะค่อนข้างมาแรงนะคะ
ข้างสนามครับ
สร้างสีสันได้เป็นอย่างดีสำหรับเกมกีฬาละค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
แต่ฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมไว้ด้วยว่าเราตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ideatv 8 Phuket เราจะมีการถ่ายทอดสด ประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตลอดช่วงของประเพณีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็เริ่มต้นวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกคุณสามารถติดตามชมกันได้ทาง
ครับ
ideatv 8 Phuket ค่ะ
ครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็นะครับอย่าลืมกันด้วยนะครับในเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักอยากให้มาร่วมประเพณีกันเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ